มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อดูจากของแพงๆนะแต่ว่ายุคยุคสมัยเนี่ยใกล้เคียงกันกันเราก็จินตนาการตามไป
อ๋อก็คือเอาของเก่าที่ทันยุคนั้น
ครับครับครับ
ๆมาเทียบเคียง
ใช่ใช่ ใช่ครับเทียบเคียงเอาครับ
อ๋อ
ครับผมชื่อสุพจน์ตรีรัตน์โพจน์จันทบุรีอะครับ จริงๆเล่นพระเครื่องมาเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กอะครับก็โดยมีคุณพ่อครับเป็น แรงบันดาลใจครับคุณพ่อเนี่ยเขาอยู่ใน
อือ พี่
วงการพระเครื่องเนี่ยครับตั้งแต่ พวกผมเกิดมาครับรวมรวมตัวผมด้วยแล้วก็พี่ชายเนี่ยครับประธานหมูอะทั้งคู่เลยผมเองเข้าวงการพระเครื่องก็ตั้งแต่อายุสิบสองก็คือเราก่อนเราจะนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นคุณพ่อเนี่ยก็อ่านแต่หนังสือพระเครื่องสมัยก่อนนะครับท่านก็อยู่แต่กับหนังสือพระเครื่องเราก็เห็นท่านอ่านแต่หนังสือพระเครื่อง
อืม
ทั้งวัน ครับในทุกๆวันเสาร์อย่างเงี้ยครับตอนหยุดเรียนก็จะต้องเข้าไปหาคุณพ่อที่สนามพระเครื่องที่จังหวัดจันทบุรีอะครับผมอ่าแม้กระทั่งช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็จะต้องเข้าไปที่นั่นก็เลยมีความสนิทสนมกับเอ่อผู้ที่เล่นพระเครื่องในสมัยก่อนของจังหวัดจันทบุรีอะครับเป็นเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าคุณพ่อพี่คือฉายาอะไรคะ?
ครับ ก็พ่อผมชื่อเปียกอะครับครับผมถ้าอย่างเป็นคนรุ่นเก่าๆก็จะรู้จักกันในนามเปียกไอติมคือที่บ้านอะสมัยก่อนทำทำเป็นโรงงานไอติมคุณพ่อเขาก็จะเล่นพระหน้าลายอะครับเหมือนเอ่อผู้ที่เล่นพระสมัยก่อนนะครับก็คือแบบว่าต้องเล่นพระหลากหลายหน้าครับเนื้อดินชินผงแต่ส่วนตัวแล้วเขาเนี่ยจะชอบเป็นพวกอ่าพระปิดตาเครื่องรางครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเอ่อเท่าที่จำความได้เลยเนี่ยก็คือ บอกคุณพ่อว่าอยากหาอาชีพเสริม
ค่ะ
ครับอยากออกไปทำงานหาอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อเนี่ยก็เลยจะหยิบพระจะเป็นพระอ่าถ้าถ้าถ้าเราพูดกันง่ายๆก็คือจะเป็นพระกองอย่างเช่นที่คุณพ่อเขาเขาเหมาพระมาแล้วเขาได้พระหัวหัวไปขายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหลือพระเนี่ยเอ่อตัวย่อยๆเนี่ยไว้
ค่ะ
ครับครับผม แล้วท่านก็จะให้ตรงนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
อืมจริงๆจริงๆผมกับพี่ชายเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันคือเราศึกษาแบบครูพักรักจำเลย ต้องบอกว่าในฐานะของที่บ้านเนี่ยครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยอะไรครับเพราะฉะนั้นน่ะคุณพ่อเองก็ไม่ได้มี
อ๋อ
เอ่อของแท้ๆราคาแพงๆมาให้พวกเราดูนะครับท่านเองก็จะพูดไว้เสมอว่าเอ่อในเมื่อไหร่เนี่ยที่เรา ได้มีโอกาสได้เจอพระแท้ๆหรือท่านได้เจอพระแท้ๆเนี่ยก็จะให้พวกเราเนี่ยได้ดูได้ได้ศึกษากับกับพระองค์นั้นๆครับคืรับ
อ ม
ก็ก็หลังจากอายุสิบสองเนี่ยครับก็ผมตัวตัวผมเองเนี่ยครับในทุกๆเสาร์อาทิตย์หรือว่าปิดเทอมเนี่ยครับอ่าจังหวัดจันทร์ระยองเนี่ยคือผมเนี่ยจะต้องนั่งอ่ารถทัวร์จากจังหวัดจันทร์เนี่ยไปที่ระยอง อย่างเงี้ยครับตลอดเลยเพื่อไปวางแผงขายพระก็จะรู้จักคนอยู่ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
พื้นที่หลังจากนั้นนะครับช่วงประมาณอายุยี่สิบอะผมก็เลยตัดสินใจขอคุณพ่ออยากขึ้นกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ยังไม่มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสมาคมอะครับจุดพลิกผันของ
ค่ะ
สมาคมเลยเนี่ยต้องให้เครดิตไปทางของนวีจันทบุรี
ค่ะ
ครับผมอ่านวีจันทบุรีเนี่ยให้คำแนะนำได้ดีมากก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยเข้าสู่ในสายพระเครื่องของสมาคมครับ
ที่แบบเล่นเป็นมาตรฐานถูกต้องแล้ว
ครับครับครับ
แล้วพี่รู้จักกับพี่วี จันทบุรีได้ยังไง?
นั่นนี่เอ่ออย่างนวีจันทบุรีเนี่ยครับผมในช่วงที่ผมเริ่มเล่นพระเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ เล่นฟุตบอลด้วย
ค่ะ
ครับผมรู้จักนวีก็ช่วงอายุประมาณสิบสี่ สิบห้าประมาณตีไปประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน ได้รู้จักจากกับนวีเนี่ยก็คือนวีเนี่ยเขาเล่นพระเนี่ยเขามีศูนย์พระอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
เขาก็ขึ้นลงจากจันทบุรีกรุงเทพจันทบุรีกรุงเทพผมเล่นพระด้วยแล้วก็พอเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาเนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับอย่างเป็นผู้แบบ
อืม
สนับสนุนทีมฟุตบอลของเด็กๆอะครับให้แข่งขันภายในจังหวัดนะครับเขาจะเป็นผู้แบบช่วยเหลือในด้านพวกนี้อยู่ตลอด
อ๋อ
ครับ
แล้วพี่วีเขาก็แนะนำในการเล่นพระด้วยไหมคะ?
โอ้โหนวีนี่ถ้าพูดถึงในการแนะนำในการเล่นพระดีมากก็คือหนึ่งเลยอ่ะที่เขาจะย้ำโดยตลอดเลยก็คือว่าอย่าขายพระเก๊เลย
อืม
เอ่อให้สร้างเครดิตไว้ให้ดีอันนี้อันนี้เป็นคำพูด
ค่ะ
ของเขาเลยครับครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ในชมรมเนี่ยก็มาจากเขานะ
อ๋อ
อ่าคือคือคือตัวผมเองเนี่ยผมก็อยู่กรุงเทพพี่ชายผมเนี่ยอ่าอย่างประธานหมูครับเขาก็จะอยู่จันทร์อย่างเงี้ยครับผมเนี่ยพอหลังจากประมาณอายุยี่สิบอะครับ
ค่ะ
ก็ก็ขึ้นกรุงเทพตามที่เล่าไปนะฮะหลังหลังจากนั้นนะผมเองก็ขึ้นลงจันทร์ไม่ไม่ค่อยบ่อยนักก็จะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพซะเยอะครับ
ค่ะ อืม
อ่าพี่ชายเนี่ยเขาก็อยู่อยู่จันทร์ทีเนี้ยเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยครับในช่วงที่ประมาณโควิดหนักๆอะครับ
ค่ะ
ผมก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ที่จันทร์
ค่ะ
ทีนี้พอพวกเราได้ได้ได้เหมือนได้ไปรวมตัวกันนะครับผมพี่ชายอย่างเงี้ยครับครับผมได้ไปรวมตัวกันก็อยู่ใกล้ๆกันนวีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยนวีเนี่ยก็เลยอยากให้เราอ่ะมี เป็นชมรมเกิดขึ้นมาครับครับก็จากชมรมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่งครบรอบหนึ่งปีครับในการก่อตั้งชมรมอะครับชมรมพระเครื่องพระบูชาจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโดยโดยมีพี่ชายผมอะครับมงคลตรีรัตน์ประธานหมู่จันทบุรีเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นประธานชมรมหลังจากนั้นเราก็ออกเดินนะครับในช่วยงานของสมาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นการประมูลการนำโต๊ะพระเครื่องของจังหวัดจันทบุรีออกมาเผยแผ่ตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับครับผมแล้วก็จัดทีมงานมา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับครับ
ค่ะ
ตัวผมเนี่ยครับจะถนัดเป็นพระกุทางจังหวัดจันทบุรีเป็นหลัก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นพระท้องถิ่นทางจันทบุรีครับ แล้วก็พระที่ชื่นชอบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องรางอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ อย่างเช่น
ครับ
หลวงพ่ออะไรคะ?
ถ้าอย่างเป็นทางจันทร์นะครับ
ค่ะ
ตัวผมเองครับก็จะเล่นเป็นพวกพระกุพระเก่าของจังหวัดจันทร์นะครับ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองจันทร์เลยก็จะเป็นพวกยอดธงวัดพับอย่างเงี้ยครับยอดธงวัดพับืก็ก็คือมีประวัติการบอกเล่าก็คือเป็นของพระเจ้าตากสินท่านได้สร้างไว้ครับ
ค่ะ อ ม ก็คือที่เราชอบ เพราะว่ามีเรื่องราว Story ตรงนี้หรือเปล่าคะ?
ใช่ใช่ด้วยครับ ก็คือลูกหลานชาวจันทร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับส่วนส่วนส่วนใหญ่พวกผมเลยอะครับเอ่อคุณพ่อเนี่ยจะใช้การเปรียบเทียบอย่างเช่นเอ่อเครื่องรางเนี่ยครับเวลาท่านจะให้ดูเกี่ยวกับรักเก่าทองเก่า
อือฮึ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าพระแก้บนนะครับเป็นพระองค์เล็กๆพระแก้บนคล้ายๆพระรัตนะครับแต่เป็นเนื้อตะกั่ว
ค่ะ ถ้าจะ เออ ค่ะ
ครับก็จะมีอายุเนี่ยเป็นหลักร้อยปีใช่ไหมครับก็จะมีรักทองเก่าอยู่ที่ตัวองค์องค์พระท่านก็ใช้อันนั้นแหละครับเป็นการสอนว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เวลาท่านมีพระแบบนั้นนะครับอยู่ที่บ้านจำนวนเยอะๆเวลาท่านจะให้ดูรักทองเก่าท่านก็จะเริ่มจากตรงนั้นคือหนึ่งเลยคือท่านใช้เป็นการเปรียบเทียบว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อดูจากของแพงๆนะแต่ว่ายุคยุคสมัยเนี่ยใกล้เคียงกันการเราก็จินตนาการตามไป
ค่ะ อ๋อก็คือเอาของเก่าที่ทันยุคนั้น
ครับครับครับ
ๆมาเทียบเคียง
ใช่ใช่ ใช่ครับเทียบเคียงเอาครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วข้อที่อยากจะแนะนำเลยอะครับก็คือคงต้องเป็นข้อเสนอแนะหรือว่าการแนะนำเดียวกับของทางนวีจันทบุรีเพราะตัวผมเองเนี่ยผมก็พูดได้เต็มปากเลยว่าเอ่อที่พวกเรามีกันทุกวันนี้ก็เพราะว่าคำแนะนำของนวี
ค่ะ ค่ะ
ครับครับก็คืออยากให้ทุกๆท่านเนี่ยครับเอ่อเล่นพระแท้ครับรักษามาตรฐานรักษาเครดิตของตัวเองกันไว้แล้วก็รวมกลุ่มกันสามัคคีกันพยายามทำงานเพื่อส่วนรวมให้มากๆ
Good. ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่กำลังสนใจนะครับที่จะเข้ามาในวงการพระเครื่องนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนแปลงโลกออนไลน์เข้ามาเยอะครับก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาในวงการนะครับก็อยากให้อดทนกันไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรสถานการณ์แบบไหนก็อดทนแล้วก็ตั้งใจผมผมเชื่อว่าทุกๆท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกๆท่านครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสมาคมจันทบุรียังเปิดรับสมาชิกอะไรอีกไหมคะ?
ครับ
เผื่อใครอยู่จังหวัดจันทบุรีอยากจะไปสมัครเป็น อยู่ใน ร่วมกลุ่มกับของสมาคมของจันทบุรี
ครับ ก็ทางสมาคมอะครับครับผมของพี่ประธานหม่งจันทบุรีอะครับมีมีมีความประสงค์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราเราเราต้องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถหรือ ผู้ที่ต้องการที่จะเข้ามาเล่นพระเครื่องอะครับที่ว่าเป็นมือใหม่ทางชมรมของพระเครื่องพระบูชาจังหวัดจันทบุรีอะครับ
ค่ะ
ตั้งที่ตั้งอยู่ที่บิ๊กซีจันทบุรีเนี่ยเราก็จะมีผู้ชำนาญการในแต่ละด้านนะครับในพระพื้นที่เราอะครับคอยให้การแนะนำเรื่องพวกนี้อยู่ทุกๆเรื่องอยู่แล้วอะครับครับครับ
ค่ะ สามารถเดินทางไปได้ใช่ไหมคะอาอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ?
ครับครับครับสามารถเดินทางไปได้ครับเอ่อสถานที่ตั้งของชมรมอะครับอยู่ที่บิ๊กซีจันทบุรี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะศึกษาพระเครื่องโดยแบบสอบถามทางพี่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ?
อ๋อถ้าทางของโค้ชเองก็จะมีเป็น Facebook อะครับโค้ชจันทบุรี
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมคะ?
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด
ค่ะ
ครับผมครับยินดียินดีให้คำแนะนำทุกๆอย่างเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ครับครับ